เศษของสีจระเข้ค่ะกับ
ครับ
สีอื่นๆค่ะเรามีความโดดเด่นแตกต่างจากสีอื่นยังไง
อ่าฮะก็เมื่อกี้อย่างที่น้องเขาได้บอกไปในเบื้องต้นนะครับในเรื่องสีจระเข้สีจระเข้เน้นในเรื่องของการที่เรารักสิ่งแวดล้อมทำมาจากตัวธรรมชาตินะครับอย่างเช่นตัวสีจระเข้เองเนี่ยมันมีหลายหลายกลุ่มนะครับมันมีกลุ่มที่เป็น natural นะครับกลุ่มที่เป็น art นะครับกลุ่มที่เป็นเรื่องของตัวที่เป็น heritage นะครับต่างๆแล้วก็เป็นในพวกที่เป็น texture นะครับมันก็จะแบ่งเป็นหลายประเภท แต่ว่าตัวที่เรามาเปิดตัวในงานในวันนี้เองเนี่ยเราคงจะเน้นในเรื่องของสีที่เป็นธรรมชาติ ในสีธรรมชาติเองเนี่ยทั้งเรื่องตัววัตถุดิบเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเราเอามาจากธรรมชาติ แล้วมันจะไม่ส่งผลกระทบอะไรต่างๆนะครับไม่เป็นเรื่องของตัว Zero VOC ด้วยไม่มีกลิ่นฉุนนะครับ สีจะทำมาจากธรรมชาติที่เป็นตัว lime base ตัว lime base เองเนี่ยมันก็จะเป็นหินปูนตัวหนึ่งนะครับที่เอามาใช้แล้วก็เราเลือกมาจากตัวสเปนมาจากที่สเปน คุณสมบัติจริงๆมันจะมีคุณสมบัติอีกอันหนึ่งที่น้องอาจจะไม่ได้บอกทางด้านทีมนักข่าวนะครับมันจะมีคุณสมบัติในระยะเวลาในการที่สีมันจะเริ่มเซตตัวเนี่ยตัวหินปูนเนี่ยมันจะเริ่มดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ เข้ามาในตัวเนื้อของตัวสีนะครับตอนที่มันจะเริ่มเซตตัว เคยทำในเรื่องของการเปรียบเทียบนะครับถ้าเกิดใช้สีของทางด้านจระเข้ประมาณ3แกลลอนนะครับเอาไปทามันจะดูดซับตัวคาร์บอนไดออกไซด์เท่ากับต้นไม้ใหญ่ๆต้นหนึ่งนะครับในระยะเวลา1ปีนะครับมันก็ดูดซับมามันก็เหมือนกับการที่เราใช้สีตัวเนี้ยเราดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามาด้วยนอกจากมันไม่เป็นพิษของมันตัวมันเองแล้วไม่มีเรื่องกลิ่นฉุนแล้วนะครับมันก็ยังรักษาเรื่องสิ่งแวดล้อมได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
อยากให้ท่านเน้นย้ำค่ะว่าลูกค้าทั่วประเทศสามารถเลือกซื้อสีได้ที่ช็อป
ครับ
ต่างๆหรือว่า dealer เราที่ไหนยังไงบ้าง
อ่า ก็ถ้าเกิดจะพูดถึงแบรนด์จระเข้นะหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยในเรื่องของวัสดุก่อสร้างประเภทอื่นๆนะครับอย่างเช่นพวกกาวซีเมนต์ยาแนวเคมีภัณฑ์งานก่อสร้างนะฮะหลายๆคนยังไม่เข้าใจว่าเอ้ยจระเข้มีสีด้วยนะครับตอนนี้จระเข้จริงๆพัฒนาเรื่องสีมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะหลายๆปีแล้วก็เริ่มมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเติมเข้ามาในกลุ่มธุรกิจสีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอีกอันนึงเนี่ยสีของจระเข้เราเป็นสีที่เป็นทางเลือกเป็นสีเฉพาะณตอนนี้เองเนี่ยเราใช้ในเรื่องของการกระจายในเรื่องของการที่จะเริ่มเปิดเป็นช็อปสีนะครับตอนนี้ในช็อปสีทั่วประเทศเนี่ยมีอยู่ประมาณ13แห่ง นะครับทั่วประเทศแล้วก็ที่สงขลาเราเลือกที่ V Home ตรงนี้ก็เป็นของทางด้านสงขลาที่จะเปิดเป็นช็อปของที่นี่ขึ้นมานะครับเพื่อทำให้ผู้บริโภคทั่วไปที่อาจจะได้รับรู้ว่ามีเรื่องสีจระเข้มาแล้วนะครับอยากจะมาดูว่าเป็นแบบไหนเป็นยังไงเพราะว่าที่นี่ก็จะมีน้องที่อยู่ประจำแล้วก็คอยอธิบายว่าสีมันเป็นแบบไหนเป็นยังไงแล้วก็มีตัวอย่างมีอะไรเนี่ยก็มาดูที่ช็อปของทางด้านวีโฮมได้นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ต้องบอกว่าเป็น2มิติแล้วกัน มิติแรกคือทางเรานะครับ กลุ่มวนาวัฒน์ที่เรียกว่าทำการค้าค้าขายสินค้ากลุ่มวัสดุก่อสร้างสินค้าเรื่องบ้านเนี่ยมายาวนานกว่า 30 เกือบ 40 ปีแล้วตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่นะครับอันนั้นคือความมั่นใจที่1นะครับก็ที่2ก็คือบริษัทจระเข้เองนะครับที่เราเองก็เป็นผู้ค้าที่บอกว่าปีนี้อีก2เดือน 22 ปีพอดี ก็ถือว่าเป็นบริษัทชั้นนำบริษัทหนึ่งในประเทศไทย แล้วก็เป็นบริษัทที่เป็นคู่ค้ากับเราแล้วเราเรียกว่าทำการค้าอย่างมั่นใจดีกว่า ก็ทั้งตัวร้านเองแล้วก็ตัวทั้งผลิตภัณฑ์ก็อยากให้มั่นใจตรงนี้นะครับ ก็สามารถมาที่นี่ได้นะครับ ก็ตั้งแต่สาขาสงขลานะครับวนาวัฒน์วัสดุกับสาขาที่นี่นะครับ สาขาหาดใหญ่ก็คือวัฒนาโฮมเซ็นเตอร์ก็มีทั้งสองสาขาเลยครับ
ในประเทศไทยนะครับกับทางเรานะครับวนวัฒน์กรุ๊ปก็ตัวแทนจำหน่ายสินค้ากลุ่มวัสดุก่อสร้างในพื้นที่สงขลาแล้วก็ภาคใต้นะครับ นวัตกรรมใหม่ๆนะครับมาให้เรียกว่าพวกเราชาวหาดใหญ่ชาวสงขลาได้เข้าถึงแล้วก็ได้อย่างน้อยได้สำหรับลูกค้าแล้วก็ผู้บริโภคทุกคนนะครับ ก็นอกจากฝากสีจระเข้แล้วก็คงฝากเรียกว่า สาขานะครับจะเป็นโรงงานคอนกรีตแล้วก็รับเหมาก่อสร้างแล้วก็ธุรกิจขนส่งก็ขอฝากณที่นี้ด้วย แล้วก็หวังว่าทุกท่านจะได้ความรู้แล้วก็เข้าใจว่าเอ๊ะสีจระเข้เนี่ยดีแล้วก็แตกต่างจากคนอื่น มาก
3 2 1เย้ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ และนี่ค่ะคือพิธีเปิดช็อปสีจระเข้ที่ร้านวีโฮมสาขาหาดใหญ่เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งค่ะ ที่มีความร่วมมือนะคะ จากนะคะ จระเข้ขอกดไลค์อีกหนึ่งรอบหนึ่งภาพนะคะ โอเคค่ะ ได้ภาพกันแล้วได้นี่ค่ะภาพความประทับใจของเรานะคะ จะได้ตรงสื่อนะคะ ได้ภาพเรียบร้อยนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณ สักครู่นะคะ ขอแบบหัวเราะได้ไหมคะ หัวเราะค่ะจะดูธรรมชาติมากๆเลยไม่อย่าเกรงนะคะวันนี้ และขอกด ค่ะอัปเดตถึงภาพรวมผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจนะคะจากสีจระเข้ในหัว
สินค้านะครับของสีจระเข้ของเรานะครับ โดยเฉพาะกลุ่ม National Color ที่มาเปิด ในงานช็อปสีจระเข้ของเรานะครับในวันนี้นะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ขออนุญาตครับว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงทำไมเราถึงมามีสีจระเข้ขึ้นมาได้นะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านน่าจะรู้จักจระเข้เราเป็นอย่างดีในสินค้ารักโลกต่างๆนะครับผมเพราะว่าเรามีการวิจัยพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ตัวกระบวนการผลิตนะครับผมเราเลยมีการสร้างตัวสีจระเข้ขึ้นมาครับเพราะว่าสีจระเข้เนี่ยเราสร้างขึ้นมาเพื่อจะเพ้นมาตรฐานใหม่ให้กับชีวิตของทุกๆคนนะต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ มีความปลอดภัยต่อผู้ใช้งานนะครับ มีความปลอดภัยต่อผู้อยู่อาศัยนะครับผมได้วัตถุดิบที่ดีเสร็จปุ๊บก็มาสู่ในกระบวนการผลิตนะครับผมเราก็จะใช้กระบวนการผลิตที่คำนึงถึงผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมในเกือบทุกๆกระบวนการผลิตเลยนะครับผมจนในที่สุดก็ได้ สีจระเข้ที่มีการประสานแรงบันดาลใจด้านศิลปะเข้าไปด้วยนะครับ ออกมาเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับผมในปัจจุบันนะครับ สีจระเข้ของเรานะครับ มีด้วยกัน Art Color นะครับ สีสไตล์ loft นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Color Cement นะครับที่เป็น loft สไตล์ loft จากซีเมนต์นะครับหรือ loft สไตล์หินอ่อนอย่างสตุกกี้พิชอบตัวสี texture ของเรานะครับผมแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่สร้างความแตกต่างให้กับสีจระเข้ก็คือกลุ่ม Heritage นะครับจะเป็นกลุ่มบูรณะปฏิสังขรณ์โบราณสถานต่างๆนะครับผมตัวนี้จะมาใช้ทดแทนปูนหมักปูนตำแต่ว่าคุณภาพคงที่ทุกถุงทุกแพ็กเกจนะครับ ก็จะสามารถทำให้ โบราณสถานต่างๆนะครับ สามารถได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์แล้วก็อยู่ต่อไปได้ ครับแต่กิจกรรมในวันนี้นะครับ โดยกลุ่มนี้นะครับจะเป็นสีที่มีด้วยกันอยู่ 4 ตัวนะครับ ก็คือตัว Biosphere Premium นะครับ Ecosphere Premium นะครับเขาจะเป็นผลิตภัณฑ์ชื่อของเขาก็คือ Natural Color เนาะมันเริ่มมาจากการที่เราเลือกวัตถุดิบนะครับ เป็นวัตถุดิบที่มีความใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว limestone นะครับเป็นหินปูนคุณภาพสูงจากประเทศสเปนนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในสไลด์ต่อไปนะครับ ว่าหินปูนตัวนี้มันแตกต่างจากวัตถุดิบอื่นๆยังไงนะครับผมรวมไปถึงการนำเทคโนโลยีกราฟีนเข้ามาช่วยในการสร้างความแข็งแรง สร้างความ ทนทานให้กับสี แต่ว่ายังมีความไปถึงการใช้ ecological วัตถุดิบนะครับ ecological raw material นะครับมาในการผลิตนะครับผม เมื่อกี้อธิบายเพิ่มเติมว่า limestone คืออะไรนะครับ limestone เนี่ยจะเป็นหินปูนธรรมชาตินะครับที่จะมีความขาวความบริสุทธิ์นะครับ ประเทศไทยเราเองก็มี limestone เหมือนกันนะครับผมหลาย ๆ ประเทศมี limestone นะครับตัวนี้บางคนก็อาจจะเรียกว่าแคลเซียมคาร์บอเนตอะไรอย่างนี้ครับผมซึ่งเกิดจากการนำหินปูนนะครับไปเผานะครับแล้วก็ถลุงให้ได้เป็นแร่สีขาวออกมานะครับผมแต่ว่าสีจระเข้ของเรานะครับเลือกใช้ limestone ที่มาจากประเทศสเปนหลายคนอาจจะงงว่าเอ้ยทำไมต้องมาจากประเทศสเปนทั้งๆที่หลาย ๆ ประเทศก็ผลิตได้นะครับเนื่องจากต้องกล่าวก่อนเลยว่า limestone จากประเทศสเปนเนี่ยแหล่งที่เรานำมานะครับเขาเป็นแหล่งที่มีการคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมในทุกๆกระบวนการ อย่างเช่น การที่เชื้อเพลิงที่จะไปถลุงแร่ limestone ตัวนี้ครับก็จะมาจากต้นไม้ที่เขาปลูกเองนะครับ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าการถลุงแร่เนี่ยจะมีการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา แต่ว่าขณะมีการคำนวณกลับมาแล้วว่าคาร์บอนไดออกไซด์จริงๆตัวกราฟีนเนี่ยมันมีอยู่แล้วในธรรมชาติ แต่ว่าการที่จะดึงกราฟีนออกมาใช้งานเนี่ยจะเป็นเรื่องยากนะครับ จนในที่สุดก็มีนักวิทยาศาสตร์ชาวสเปนสอง ชาวรัสเซียสองท่านนะครับที่ สามารถสกัดกราฟีนเทคโนโลยีขึ้นมาได้นะครับ เอาออกมาใช้งานในเชิงอุตสาหกรรมได้ทำให้ทั้งสองท่านได้รับรางวัลโนเบลนะครับผมซึ่งตัวกราฟีนเนี่ยมันมีความแข็งแกร่งระดับคาร์บอนอะตอมนะครับ ก็คือเขาจะช่วยถ้าเอามาใส่ในสีครับเขาจะช่วยทำให้สีเนี่ยมีความยืดหยุ่น มีความยึดเกาะที่ดีนะครับผมรวมไปถึงช่วยในการกระจายความร้อนนะครับ ถ้าเกิดแดดส่องมาที่ผนังบ้านแล้วเราทาสีที่มีกราฟีนเนี่ยเขาก็จะกระจายความร้อนออกทำให้ผนังบ้านเนี่ยไม่สะสมความร้อนนะครับ บ้านก็จะเย็น โดยที่กราฟีนเนี่ยด้วยความที่มาจากคาร์บอนนะครับ ก็เขามาจากธรรมชาติอยู่แล้วทำให้มันไม่มีความเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ปกติสีทั่วๆไปสองตัวนี้จะเป็นสีน้ำทาอาคารนะครับผม ที่คล้ายๆกับสีน้ำทั่วๆไป แต่ว่าเราไม่ได้ทำจากอะคริลิกนะครับ เราทำจาก limestone หรือหินปูนนะครับผมผสานกับเทคโนโลยีกราฟีนนะครับทำให้สีของเราเนี่ยด้วยความที่มาจาก limestone นะครับข้อจำกัดก็คือจะไม่สามารถทำ สีที่เป็นความเงากึ่งเงาได้นะครับจะเป็นสีที่มีความเป็นเนื้อ matte สีด้านนะครับ มีเป็นโทนพาสเทลนะครับผมแต่ว่าความสบายตานะครับจะสูงกว่าสีอะคริลิกอยู่แล้วนะครับ รวมไปถึงในเรื่องของความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกมันไม่มีสารสังเคราะห์จาก พวกสารเคมีเลยนะครับ ส่วนใหญ่
พิเศษของสีจระเข้ค่ะกับ
ครับ
สีอื่นๆค่ะเรามีความโดดเด่นแตกต่างจากสีอื่นยังไง
อ่าฮะก็เมื่อกี้อย่างที่น้องเขาได้บอกไปในเบื้องต้นนะครับในเรื่องสีจระเข้เน้นในเรื่องของการที่เรารักสิ่งแวดล้อมทำมาจากตัวธรรมชาตินะครับอย่างเช่นตัวสีจระเข้เองเนี่ยมันมีหลายหลายกลุ่มนะครับมันมีกลุ่มที่เป็น natural นะครับกลุ่มที่เป็น art นะครับกลุ่มที่เป็นเรื่องของตัวที่เป็น heritage นะครับต่างๆแล้วก็เป็นในพวกที่เป็น texture นะครับมันก็จะแบ่งเป็นหลายประเภท แต่ว่าตัวที่เรามาเปิดตัวในงานในวันนี้เองเนี่ยเราคงจะเน้นในเรื่องของสีที่เป็นธรรมชาติ ในสีธรรมชาติเองเนี่ยทั้งเรื่องตัววัตถุดิบเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเราเอามาจากธรรมชาติ แล้วมันจะไม่ส่งผลกระทบอะไรต่างๆนะครับไม่เป็นเรื่องของตัว Zero VOC ด้วยไม่มีกลิ่นฉุนนะครับสีจะทำมาจากธรรมชาติที่เป็นตัว lime base ตัว lime base เองเนี่ยมันก็จะเป็นหินปูนตัวหนึ่งนะครับที่เอามาใช้แล้วก็เราเลือกมาจากตัวสเปนมาจากที่สเปน คุณสมบัติจริงๆมันจะมีคุณสมบัติอีกอันหนึ่งที่น้องอาจจะไม่ได้บอกทางด้านทีมนักข่าวนะครับมันจะมีคุณสมบัติในระยะเวลาในการที่สีมันจะเริ่มเซตตัวเนี่ยตัวหินปูนเนี่ยมันจะเริ่มดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ เข้ามาในตัวเนื้อของตัวสีนะครับตอนที่มันจะเริ่มเซตตัว เคยทำในเรื่องของการเปรียบเทียบนะครับถ้าเกิดใช้สีของทางด้านจระเข้ประมาณ3แกลลอนนะครับเอาไปทามันจะดูดซับตัวคาร์บอนไดออกไซด์เท่ากับต้นไม้ใหญ่ๆต้นหนึ่งนะครับในระยะเวลา1ปีนะครับมันก็ดูดซับมามันก็เหมือนกับการที่เราใช้สีตัวเนี้ยเราดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามาด้วยนอกจากมันไม่เป็นพิษของมันตัวมันเองแล้วไม่มีเรื่องกลิ่นฉุนแล้วนะครับมันก็ยังรักษาเรื่องสิ่งแวดล้อมได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
อยากให้ท่านเน้นย้ำค่ะว่าลูกค้าทั่วประเทศสามารถเลือกซื้อสีได้ที่ช็อป
ครับ
ต่างๆหรือว่า dealer เราที่ไหนยังไงบ้าง
อ่า ก็ถ้าเกิดจะพูดถึงแบรนด์จระเข้นะหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยในเรื่องของวัสดุก่อสร้างประเภทอื่นๆนะครับอย่างเช่นพวกกาวซีเมนต์ยาแนวเคมีภัณฑ์งานก่อสร้างนะฮะหลายๆคนยังไม่เข้าใจว่าเอ้ยจระเข้มีสีด้วยนะครับตอนนี้จระเข้จริงๆพัฒนาเรื่องสีมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะหลายๆปีแล้วก็เริ่มมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเติมเข้ามาในกลุ่มธุรกิจสีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอีกอันนึงเนี่ยสีของจระเข้เราเป็นสีที่เป็นทางเลือกเป็นสีเฉพาะณตอนนี้เองเนี่ยเราใช้ในเรื่องของการกระจายในเรื่องของการที่จะเริ่มเปิดเป็นช็อปสีนะครับตอนนี้ในช็อปสีทั่วประเทศเนี่ยมีอยู่ประมาณ13แห่ง นะครับทั่วประเทศแล้วก็ที่สงขลาเราเลือกที่ V Home ตรงนี้ก็เป็นของทางด้านสงขลาที่จะเปิดช็อปของที่นี่ขึ้นมานะครับเพื่อทำให้ผู้บริโภคทั่วไปที่อาจจะได้รับรู้ว่ามีเรื่องสีจระเข้มาแล้วนะครับอยากจะมาดูว่าเป็นแบบไหนเป็นยังไงเพราะว่าที่นี่ก็จะมีน้องที่อยู่ประจำแล้วก็คอยอธิบายว่าสีมันเป็นแบบไหนเป็นยังไงแล้วก็มีตัวอย่างมีอะไรเนี่ยก็มาดูที่ช็อปของทางด้านวีโฮมได้นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็จะบอกว่าเป็น2มิติแล้วกันมิติแรกคือทางเรานะครับกลุ่มวนาวันที่เรียกว่าทำการค้าค้าขายสินค้ากลุ่มวัสดุก่อสร้างสินค้าเรื่องบ้านเนี่ยมายาวนานกว่า 30 เกือบ 40 ปีแล้วตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่นะครับอันนั้นก็คือความมั่นใจที่1นะครับข้อที่2ก็คือบริษัทจระเข้เองนะครับที่เราเองก็เป็นผู้ค้าที่บอกว่าปีนี้อีก2เดือน22 ปีพอดีก็ถือว่าเป็นบริษัทชั้นนำบริษัทหนึ่งในประเทศไทยแล้วก็เป็นบริษัทที่เป็นคู่ค้ากับเราแล้วเราเรียกว่าทำการค้าอย่างมั่นใจดีกว่าก็ทั้งตัวร้านเองแล้วก็ตัวทั้งผลิตภัณฑ์ก็อยากให้มั่นใจตรงนี้นะครับก็สามารถมาที่นี่ได้นะครับก็ตั้งแต่สาขาสงขลานะครับวนาวัฒน์วัสดุกับสาขาที่นี่นะครับสาขาหาดใหญ่ก็คือวัฒนาโฮมเซ็นเตอร์ก็มีทั้งสองสาขาเลยครับ